ถ้าตอนเด็กๆเคยคิดไหมว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร อยากเป็นดารา <laughs> อยากเป็นแอร์โฮสเตส เป็นดีเจ ไม่ไม่ได้คิดว่าอยากจะแบบมาเป็นครู
จริงๆ คือไม่ได้สนใจความเป็นครูขนาดนั้นนะครับ เพราะรู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนเก่ง แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจเรียน
ตอนเด็กอาชีพครูไม่อยู่ในหัวสนุกเลยค่ะ เราไม่ได้เป็นคนชอบสอน แต่เราแค่เป็นคนชอบพูด ชอบคุย เราเห็นการศึกษาไม่ดีเราก็บ่น เราไม่อยากเป็นคนคนนั้นที่นั่งบ่น แต่เราอยากเป็นคนที่ลงเข้าไปทำเรารู้สึกว่าเราเลือกงานไม่ผิดที่เราสมัคร Teach for Thailand
ที่ไทยเนี่ยเรากำลังทำด้านการศึกษาเพื่อที่จะขจัดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเนี่ยครับเราฟังเรื่องการศึกษามาเยอะแล้วมีแต่คนบ่นเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีโอกาสเราอยากจะเข้าไปลองทำดู
ปัจจัยสำคัญในการทำให้ระบบการศึกษาไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบภาพใหญ่นั่นคือการพัฒนาครู
คนเก่งจะไม่ค่อยมาเป็นครูกัน ครูมันเงินเดือนน้อย เหมือนเราเสียบุคลากรที่น่าจะทำให้เด็กๆได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองไปโดยที่แบบระบบมันไม่ได้ตอบโจทย์อย่างเงี้ยค่ะ
คนที่มาจาก Teach for Thailand ทุกคนมีความถนัดที่ต่างกันมากๆ มีสิ่งที่อยากสื่อสารต่างกัน นั่นคือสำคัญมากที่ทุกคนมาอยู่รวมกันได้
เป้าหมายของผมตอนที่ไปเป็น fellow ก็คือการที่เราอยากจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงแหละ ผมว่าเป็นเข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็ก
ตอนที่เป็นครู สอง ปี ฟุกสามารถทำให้ลูกศิษย์ฟุกคนหนึ่งครับสอบเข้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ ครูที่ดีที่ทำให้เราอยากเข้าธรรมศาสตร์ในตอนนั้นเนี่ยฟุกสามารถกลายเป็นครูที่ดีคนนั้นเนี่ยให้กับลูกศิษย์ของฟุกได้แล้ว
ครูฟุกเข้ามาตอนช่วง <laughs> ผมอยู่ม สาม ครับ ก็ช่วยเหลือให้ผมรู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนทัศนคติของตัวเองที่มีต่อแบบสังคม มันทำให้ผมได้มองมองมุมอื่นออกจากจุดที่เคยยืนขอบคุณครูฟุกด้วยนะครับที่แบบทำให้ผมแบบเออมาอยู่ในจุดจุดนี้ แล้วก็ให้ผมรู้จักอนาคตตัวเองแบบบางทีเราก็มองว่าเอออนาคตเราอย่างเงี้ยมีครูฟุกเป็นหนึ่งองค์ประกอบที่ทำให้เราไปถึงตรงนั้นได้
สวัสดีครับครูดิว ต้องใช้คำว่าสวัสดีครับแม่เปา <laughs> นี่ลูกเปานะ ก็ผ่านมาแปดจะเก้าปีละ เราไม่ได้เจอกันเลย คิดถึงครับผม คิดถึงแม่เปามากๆ ลูกเปาก็พยายามที่จะตั้งใจทำตามความฝันตัวเองให้ได้ พยายามจะเป็นความภูมิใจของแม่เปานะครับผม
ผมจำได้วันสุดท้ายที่มาเรียนที่นี่ครูเขากอดผมเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยครับหลังจากนั้นอยากจะบอกว่าผมก็เรียนครูสำเร็จแล้วนะครับผมไปในทิศทางที่แบบเป็นครูได้แล้วครับผม
ยังติดตามชีวิตพวกเขาอยู่ Impact ที่พวกเขาสร้างให้กับสังคมทำให้ฟุกคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่เป็น fellow อยู่ หรือว่าสิ่งที่เราทำอยู่ณตอนนี้เราไม่ได้ทำคนเดียวแล้วมันสูญเปล่า
สิ่งที่เป็นแรงผลักดันให้แบบยังทำตรงนี้ต่อหรือว่ายังแบบอยากทำให้แบบการศึกษาไทยมันดีขึ้น ก็คือนักเรียนเนี่ยแหละค่ะ
สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้รักในการเป็นครู
หลังจากจบ สอง ปีที่ Teach for Thailand ตอนนั้นก็คือคิดแล้วแหละว่าจะเป็นครูต่อแน่ๆแล้วแหละ
ช่วงที่เป็น Fellow อยู่มีมีบ้างครับที่กลับมาถามตัวเองว่าเราเป็นครูที่ดีหรือยังเราจะเป็นครูธรรมดาแล้วก็สอนนักเรียนเนี่ยไม่ได้ฟุกต้องไปทำอย่างอื่นที่มันใหญ่กว่านี้แล้วสามารถสร้าง Impact ได้มากกว่านี้
หลังจากจบ Teach for Thailand ซุกก็มีโอกาสมาขับเคลื่อนงานด้านครอบครัวเป็นหลัก การพูดถึงเรื่องการศึกษาไม่ได้พูดแค่เรื่องเด็กและการเรียน ครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญซุกทำงานกับพ่อแม่แล้วซุกก็เชื่อมั่นศักยภาพของการพัฒนาคน พ่อแม่ที่ซุกทำงานด้วยเนี่ยมีปัญหาในการเลี้ยงลูก สิ่งที่ซุกทำคือพัฒนาศักยภาพของพ่อแม่เหล่านั้น provide เครื่องมือให้เขา พัฒนาเขาทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจ
พอจบ สอง ปีปุ๊บเนี่ยผมก็เริ่มที่จะรู้แล้วว่าเราจะจะแก้ไขอะไร แทนที่จะเป็นครูในห้องเรียนคือตอนนี้เราพยายามที่มาเป็นนักวางแผนมากขึ้น หรือว่าแม้แต่เป็นงานอื่นๆ เป็นที่ปรึกษาให้กับนโยบายด้านการศึกษาอื่นๆ
ตอนนี้ทำตำแหน่ง Business Analyst ที่ Deloitte Consulting ค่ะ งานที่ทำอยู่ปัจจุบันเป็นงานที่ต้อง connect กับคน แล้วก็ต้องเข้าใจ user เข้าใจลูกค้ามาก งานที่เป็นครูเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะบริบทก็คือเข้าใจเหมือนกัน แล้วก็รับฟังปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาเหมือนกัน ถ้าถามว่าประยุกต์ใช้ยังไงบ้างเนี่ย คือเราเหมือนแบบได้ก้อน skill นั้นมาเลยอะแบบที่จะพร้อมใช้ในงานปัจจุบันหลังจาก Teach for Thailand
มันจะเป็นสารตั้งต้นที่อยู่ข้างในเราเสมอ เป็นจุดสำคัญที่ทำให้เรา connect กับสิ่งอื่นได้ดี ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ขับเคลื่อนเรื่องการศึกษาแล้วก็ตาม บางคนไปขับเคลื่อนเรื่องอื่น โดยที่ยังไม่ลืมพื้นฐานสำคัญ นั่นคือการช่วยลดความเหลื่อมล้ำบางอย่าง ความเหลื่อมล้ำมีอยู่ทุกที่
จริงๆแล้วการศึกษาที่ดีขึ้นมันคือสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรจะได้รับ
ถ้าไม่ใช่ Teach for Thailand เราก็นึกไม่ออกแล้วค่ะว่าแบบที่ไหนที่จะมาทำเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรม
ความหวังคิดว่าการศึกษาไทยจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นคือฟุกเห็นหลายๆภาคส่วนหันมาสนใจกับระบบการศึกษามากขึ้นเสนอไอเดียหรือว่านำเสนอแนะปัญหาต่างๆที่พวกเขาเจอเนี่ยในวงกว้างมากขึ้นมีหลายคนที่ต้องการที่จะอยากที่จะให้การศึกษาไทยเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเราไม่ได้สู้อยู่ตัวคนเดียวมีคนอีกหลายร้อยหลายพันคนที่อยากทำให้การศึกษาไทยมันดีขึ้น